เช่นเดียวกันครับที่จังหวัดนครพนมครับคณะสงฆ์จังหวัดนครพนมก็มีการประกอบพิธีถวายการต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชในการแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมจำนวนสองรูปครับ พระธรรมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายการต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชซึ่งแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมสองรูปนั่นก็คือพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนม เจ้าอาวาสวัดสว่างสุวรรณารามคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพุทธศาสนิกชนญาติโยมร่วมในพิธีซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่วัดสว่างสุวรรณารามตำบลหนองแสงอำเภอเมืองนครพนมโดยได้มีพิธีเถราภิเษกหรือ หดอาหดสงฆ์นะครับซึ่งเป็นประเพณีโบราณของชาวพุทธอีสานที่เฮ็ดสืบทอดกันมาเป็นการถวายสัญญศหรือสมณศักดิ์แด่พระมหาเถระพระสงฆ์สามเณรผู้ทรงคุณนะครับและประดับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จากนั้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชในการแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเพิ่มอีกสองรูปนั่นก็คือพระมหาสมัครวรปุณโญปริญญาธรรมเก่าประโยคเจ้าคณะอำเภอหน้าวาเจ้าอาวาสวัดธาตุประสิทธิ์ตำบลหน้าวาอำเภอหน้าวาและอีกหนึ่งรูปนั่นก็คือพระครูกิติสุตานุยุตรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเจ้าคณะอำเภอเมืองนครพนมเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่พระสังฆาธิการผู้ได้รับการแต่งตั้งและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธี โดยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมเป็นผู้อ่านคำสั่งเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเรื่องการแต่งตั้งรักษาการเจ้าคณะอำเภอนาหว้าและการรักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองนครพนมให้ทราบทั่วกันนะครับ